ครับก็สวัสดีนะ อันนี้ผมมาทำ กับวิธีการคือหาน้ำจากใบไม้นะ ก็คือเราจะใช้ใบไม้เนี่ยครับ ใบไม้ก็คือใบไม้ทั่วไปที่อยู่ตาม ป่าตามอะไรเงี้ย เวลาเราเข้าป่ามันก็จะมีใบไม้ ทั่วๆไป แต่ทีนี้ว่า เราจะหาแหล่งน้ำเนี่ย การจะหาแหล่งน้ำจากในป่าเนี่ยมันก็ คือมันต้องใช้เวลาใช่ไหม แล้วบางที่มันก็ไม่มี บางที่มันแห้งแล้งมาก ทีนี้เราก็จะใช้ใบไม้เนี่ยครับ ในการผลิตน้ำออกมานะฮะ ผลิตน้ำเพื่อที่จะเอาไปใช้ดื่มหรือใช้กินนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือ ถุงนะครับ ถุงนี้ก็คือเราสามารถหาได้ทั่วไปแน่นอน มันมีทุกที่นะครับ ต่อให้เข้าป่าไปแล้วก็ ก็ยังเจออยู่ถุง เยอะมาก จะป่าจะเขา จะไปติดกงติดเกาะอะไรยังไงก็ต้องเจอถุงแน่นอน ไปทะเลไปอะไรถุงมันมีลอยมาแน่นอนครับ เป็นของที่หา ง่ายๆนะ ถุงพลาสติก อันนี้เราก็ขี้มันนะ ขี้มัน กว้างๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ แบะมันออก โอเค นี่ครับ ก็คือเราจะ ตัดมันนะครับ ให้มัน กว้างๆนะครับ แล้วก็ถังที่เห็นข้างหน้านี่ครับ ผมสมมุติว่ามันเป็น หลุมดินนะครับ ก็คือเราจะขุดดินนะครับ ขุด ขุดแล้วแต่ขนาดของถุงเลย เรา เราก็ดูเอาแล้วกันว่าถุงเราเป็นแนวไหน สมมุติว่ามันเป็นแนวยาวอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ทำหลุมแนวยาวก็ได้ เราก็จะขุดให้มัน ให้มันยาวๆไปอย่างนี้ก็ได้นะ ส่วน ส่วนอันเนี้ย สมมุติว่าผม สมมุติว่ามันเป็น มันเป็นดินแล้วกัน นะครับ แล้วก็ทำเลในการขุดนะฮะ มันก็จะ ต้องโดนแดดตลอดนะครับผม ก็คือเป็นที่โล่งนะครับ ไม่ใช่ที่ร่ม ที่โล่งที่มันจะโดนแดดโดนอะไรตลอด ทีนี้ เราก็จะใช้ใบไม้นะครับผม ใส่ไปในหลุมนะฮะ ใบไม้ที่เราหาได้นะครับ ใส่แบบอัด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 เข้าไปเลยนะครับ ใบไม้นี่ต้องเป็นใบไม้ที่เป็นสีเขียวนะฮะ ใบไม้ที่เก็บมาจากต้นไม้ คือเพิ่งจะเก็บมาเลยอะ ไม่ใช่ใบไม้แห้งนะ ใบไม้แห้งใช้ไม่ได้นะครับ ไม่มีน้ำ เราก็อัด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 หน่อย อันนี้ก็คือสมมุติว่าเราสมมุติว่ามันเป็นหลุมหลุมดินนะ นี่เราอัดอัดใบไม้ไปอย่างนี้เลยนะครับ อัดไปในหลุมดินเลย เสร็จแล้วนะครับ เรามีภาชนะ ภาชนะอะไรก็ได้ที่เรามีติดตัวไปนะครับ จะเป็นแก้ว จะเป็นแก้วน้ำ เป็นเหล็ก เป็นชาม เป็นอะไรนะครับ เราก็ใส่ไว้ ใส่ไว้ข้างในอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราถุง นะครับ คลุมงี้ คลุมงี้เลย นะครับ นะครับ ก็จะมีลมอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับผม แล้วเราก็ เราจำได้ไหมว่า เราใส่แก้วไว้มันจะอยู่ประมาณตรงไหนเดี๋ยวนะ อ่าผมเห็นแล้วแก้วจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีเนี้ย เราหา หินนะครับผม หิน หนึ่งก้อนนะครับคือถ้ามันเป็นบ่อดินอ่ะถ้ามันเป็นบ่อดินอ่ะเราเอาถุงวางอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราจะวางไปอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะเอาหินเนี่ยทับอย่างเงี้ยทับ ทับตามมุมตามอะไรนะครับ แล้วบ่อดินหลุมดินมันก็จะหลุมดินมันก็จะปิดสนิท นะครับแต่อันนี้ผม ใช้ ใช้ถังนะครับผม เป็นการสาธิตนะครับ แล้วก็เอาหินนะครับผมวาง วางไว้เพื่อที่จะให้ตรงนี้ครับมันหย่อนนะครับ คือถุงตรงนี้มันหย่อนแล้วเวลาน้ำเนี่ย ถ้าสมมติเราไปตากแดดสมมุติว่าแดดมันมาใช่ไหมมันระเหยแล้วเนี่ย ตัวไอตัวตัวน้ำอะที่มันเกาะกับถุงเนี่ยครับผมมันก็จะ ไหลนะครับไปรวมอยู่ที่ตรงนี้นะไปรวมอยู่ที่ตรงก้อนหินตรงนี้นะครับมันก็จะหยด หยดลงมาที่แก้วน้ำนะครับ อันนี้คือนำไปทดลองนะครับตากแดดละ ก็คือเราจะตากแดดทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับจนกว่าจะมีไอที่มันระเหยขึ้นมานะครับจับบนถุงบนเนี้ยครับ ก็คือมันความร้อนเนี่ยมันก็จะไปขับน้ำที่อยู่ในใบไม้ฮะให้มันระเหยขึ้นมา มันระเหยขึ้นมาบนถุง นะครับ ครับก็อันนี้ได้เวลาละ นี่ผมมาดู ดูนะฮะมีหยดน้ำอยู่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือมีหยดน้ำอันนี้คือเรา ตากแดดไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่นี่ ผมทำให้น้ำมันหยดลงไปในแก้วก่อน ต้องเคาะเคาะนิดนึง แล้วก้อนหินนี้ออกก่อน มันก็จะมีน้ำเห็นไหมครับ เห็นไหมมันไหลมารวมกัน นี่หยดลงไปในแก้วแล้ว แต่คือมันจะมากจะน้อยมันอยู่ที่ตัวใบแล้วก็ตัว แดดด้วยนะฮะ แต่นี่มันก็ร้อนนะตากอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ผมลองเอาน้ำ ขวนขวนขูดขูดเอาน้ำมารวมไว้ก่อน นะครับ คืออันเนี้ย หลักการเนี้ยถ้าลองทำที่อยู่ริมทะเล ลองใช้น้ำทะเลมาก็ได้นะครับมันก็จะกลายเป็นน้ำจืด เพราะว่าเกลือไม่สามารถระเหยขึ้นมาได้นะครับ มันก็จะมีแต่ส่วนที่เป็นน้ำ นะครับที่มันระเหยขึ้นมา ก็คือเราสามารถเอา เจ้าใบไม้เนี่ยไป จุ่มน้ำทะเลนะครับแล้วก็ เอามาใส่ไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ตากแดดไว้แบบนี้ครับ มันก็จะเป็นน้ำจืดเหมือนกัน แล้วมันก็สามารถกินได้เลยด้วย เพราะว่าน้ำพวกนี้มันระเหยมา มันก็มันไม่สามารถจะมีขี้ฝงขี้ฝุ่นอะไรเงี้ย แต่ถุงต้องสะอาดนะครับ ถุงที่เราเอาไปเนี่ย ถุงที่เราใช้เนี่ยต้องสะอาด ถึงจะกินได้เลย นี่น้ำมันจะน้อยนิดนึง แต่อันนี้ก็คือกรณีที่เราอยู่ใน ป่า นะครับ นี่คือน้ำที่ได้มาครับ ก็คือ ประมาณนี้ฮะ ถามว่าพอกินไหมคงไม่พอหรอก แค่เนี้ย แต่ถ้าเกิด จำนวนเยอะๆ เราทำเยอะๆเนี่ย มันก็ สามารถใช้ให้เราประทังชีวิตได้นะครับ ก็คือเราก็เตรียมถุงไปเยอะๆ แล้วก็พยายาม ขุดดินหาใบไม้ให้มัน ที่มันเป็นใบที่มันอมน้ำ อันนี้เดี๋ยวผมกินให้ดูดีกว่า อย่างนี้ น้ำจืดอะปกติเลย แต่มันจะมีกลิ่น กลิ่นของใบไม้ เราสามารถใช้เทคนิคนี้เอาไปทำกับน้ำทะเลได้ด้วยนะ มันก็จะออกมาเป็นน้ำจืด นะครับ ก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ